รถไม่ได้จริงๆหรอครับ
โอ้ย เฮ้ยมาอีกละ บีบีคายมาดิบีบีบีคายมาดิคายมาดิ
คายเลยพี่
คายคีระออกมาดิมันหายไปมันเหมือนมันมันหายกลืนไปกับบีเลยอ่ะ
เดินทางแล้วครับ
อ่ะเดินทางแล้วเหรอ
วันนี้วันที่แปดแล้วพรุ่งนี้มันไป
เดินเดินทางยังครับเดินทางยังคีระ
พี่เอ้ยคีระคุยกับพี่บาสอยู่
ไม่แล้วตอนนี้คีระอยู่ไหน
อยู่ในดิส
พี่ คุยกับคุณครูอยู่
ไม่ใช่หมายถึงว่าคีระอยู่เนี่ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยตัวตัวตัวเจ้าตัวอ๋ออยู่บ้านตัวเองอยู่ใช่ไหม แล้วบินบินกี่โมง
น่าจะถึงประมาณเที่ยงครึ่งมั้ง
อ๋อแล้วบีไปรับไหม
ไม่พี่หนุนไปรับ
อ๋อแล้วแล้วไงต่อ
อันนี้เราก็ไม่รู้แล้วเห็นบอกจะไปมหาลัยเลยไม่รู้
ไม่แล้วแล้วจะไปไหนกับบีหรือเปล่าเนี่ย
ตอนวันไปเหรอพรุ่งนี้เหรอ
ก็ที่คุยกันว่ามีเดท
ไปวันที่สิบสิบไม่ใช่เหรอ
ไม่จะไปไหนกันอ่ะ
ใช่ไปวันที่สิบ
เราไปไหนกันนะไปไหนกัน
ไปดูเขาบอกเห็นจะพาไปอควาเรียมอ่ะ
ใช่
ขี้โม้
ที่สยามอ่ะไออควาเรียม
แค่แค่อควาเรียมเองทำไมคีระจะพาไปไม่ได้ล่ะขี้โม้เลย
หัวมันเท่าไหร่นะพันพันหนึ่งปะ เอ้ามันมีจริงนะอควาเรียมสยามมันมี
ไม่ก็รู้ใต้สยามไงแต่ว่าไม่ได้พาไป
อยากไปไหมเอา
แล้วแล้วคีระพาไปไหน
กินส้มตำ
คีระพาไปพาไปไหนอะไม่ได้พาไปเที่ยวคีระพาไปไหน
คีระพูด
สวนสัตว์
หวีคีระไม่รู้อะไรเลยอะ
เอ๋อ ไม่มีไม่มีแผนเอาง่ายอะ
สวนสัตว์
เคยคีระ
แล้วคีระไปกรุงเทพอย่างนี้นอนไหนเนี่ย
ได้แม่งจะมานอนบ้านกูไอ้เหี้ย
คีระนอนไหนเนี่ย
คีระนอนบ้านพี่หนุนไง
อ๋อนอนห้องพี่หนุนเนาะ เนาะเนาะเนาะ
เทลเป็นไรเทล
ไม่กูถามไงกูสงสัย ฮะผู้เล่นจุกเตะ อะไรอะใครชี้หน้ามึงไงแบ็ค
นี่ไง
พุดดิ้ง
ไงพี่พุด
เออว่ะกูเดาถูกด้วยมีมีอะไรหรือเปล่าครับ
ลาบูบูลาบูบู
ลาบูบูหน้าเหมือนเชโลโบคอป
ลาบูบู
พี่มูอยู่ไหม
ลาบูลาบูบู
พี่หมูหน้าหมูอ่ะครับ
ถูก
หมูเชียนอยู่ไหมครับ
ใช่ไหมเนี่ยใช่พุดดิ้งไหมเนี่ย
ใช่ครับพุดดิ้งเอง
ใช่
ว่าว่า
อ๋อเสียง
พุดดิ้งมาหา
มันอยู่หน้าแลนด์เมื่อกี้กูยังเห็นมันอยู่เลย
นี่ขนาดผมส่งรูปวันนี้ให้พี่หมูดูพี่หมูมันยังนี่
ไม่แล้วสรุป กีฬาไปเที่ยวกับบีไหมเอ้าก็ถามคำเดียวเลย
เขาก็บอกอยู่ว่าไปวันที่สิบ
จะไปไหนกันจะไปไหนกันอยากรู้สถานที่
มึงจะไปดักกระทืบหรือไง
กูไม่ได้ดัก
เอาบอกบอกก็รู้พิกัดนี่
เว้ย
เออเดี๋ยวคนดูมัน
ไปกูวิบวิบวิบปับปับ
เห็นอย่างเดียวรู้พิกัด
เอ้ยเป็นไรเจล
ไม่ไปไหนไปด้วย
เดียวรู้พิกัด
ไม่
พี่พี่เราจะมา
ให้ไม่ให้เดาหนึ่งที่นะที่ไปแน่
ๆเออ
ตีน้อย
ไม่พี่เขาไปกินกับพี่จินยุ่งหรือเปล่าตีน้อยอ่ะ
อะไรก็เขาว่าชวนบีไปด้วยดิ
อ๋อก็เห็นก็เห็นพี่คีราบอกคุยกับ
เอางี้พี่ไปด้วยได้ไหม
ว่าแบบว่าจะพาพี่จินยุ่ง
มันอยู่ไหนวะ
เสียงเยี่ยมาจากไหนวะ
มาจากไหนวะ
เสียงมาจากนรก คือใครพูดอะไรวิญญาณมาจากไหนอะ
วิญญาณหมูเชียนสถิตสถิตอยู่ที่นี่
เดี๋ยวไปยุ่งอะไรกับเขาอ่ะกูอยากเสือกครับกูอยากเสือกขอให้รักกันดีๆอันนี้อันนี้อันนี้เป็นแฟนกันยัง
บีบอกว่ามึงจะยุ่งอะไรกับกูเมื่อกี้
ไม่กูเป็นกูเป็นกูขี้เสือกประเด็นอะ
อ๋อ
บีเป็นแฟนกับคีราหรือยัง
ยังครับยัง
เห็นคีราบอกจะขอเป็นตอนไปกรุงเทพเนี่ย
อันนี้ไม่ไม่รู้อ่ะ
รู้คีราบอกนี่แล้ว
ที่เท่าไหร่
รุ่นนี้ต้องรอคุยสามเดือนแล้วค่อยคบหรือเปล่าครับ
ไอ้ไอ้หมูฮัลโหล
อะไรอ่ะ
กูแก้กันหน้าหมูเนี่ยเดี๋ยวกูไปแก้
ไม่ได้ไอ้ไอ้เหี้ยริวมึงส่งอะไรมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเมียมึงมาไหนนะ
ไอ้ริวมึงส่งคนตายมาทำไมอ่ะไอ้เหี้ยมันส่งไอ้
มันเพื่อผมอย่างเงี้ยพี่ว่าไงเมื่อวานอ่ะ
ไอ้หมูบอกเพื่อนกูโดนใบแดงขอจัดเมียเพื่อนต่อเลยละกัน
ไอ้เหี้ยลาบูบูเลย
ใครมันพูดที่อะไรวะ
เดินดิเดินดิไอ้เหี้ยเออเนี่ยวิลลี่มันปลดอย่างวะเออวิลลี่เมื่อไหร่ปลดไว้วิลลี่อ่ะ
พี่ผมลืมขาด
ได้แล้วอีก
ลืมลืม
กูคิดถึงมันว่ะ
มึงมาอินล่อสาวอยู่หน้าแลนด์ฝั่งตรงข้ามดิ
อะไรนะพี่
ขอขอให้เที่ยวสนุกนะบีนะเหมือนเหมือนคีราจะเตรียมเซอร์ไพรส์ด้วยประเด็นอ่ะ
รออะไรอ่ะเตรียมผวาเตรียมผวา
เขินอ่ะเปิด
ไม่แต่ว่าคีราผมไม่มีอะไรนะคีราพูดแล้วบอกว่าไม่ต้องให้หรอกครั้งแรกอ่ะต้องให้ครั้งที่สองคีราพูดอย่างนี้
คนคนมันแบบไอ้นี่ไง
อ่ะดิพูดแค่นี้ก็รู้แล้วป่ะว่าจะให้อ่ะมันพูดแค่นี้ก็รู้แล้ว
คีราส่งส่งส่งแชทมาใช่ไหมตอนแรกไอ้มีคีราจะ
อ่ะถามอ่ะถามตรงๆนะบีถ้าคีราให้เขินไหมให้ของขวัญวันเกิดอะไรเงี้ย
แม่งกูงัดร้านไปครึ่งทางแล้ว
ชอบไหมชอบไหม
กูมาส่งของ
ชอบไหม
คนคน
แบบไม่ชอบไม่ชอบไหมแบบกีฬาให้ความสำคัญกับ
เอางี้พี่มีความในใจจะบอก
เฮ้ยเจพี่หมูอย่าเพิ่งสารภาพรักตอนนี้พี่หมู
พี่หมูล่อล่อเมียเพื่อนเฮ้ย
แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้
ลาบูบูลาบูบู
โอ้โหหมดมูดเลยไอ้เหี้ย
กลับมาได้หรือเปล่ากลับมาได้หรือเปล่า
ลาบูบู original
เงียบกลับมาขาดเจอวันนี้โอ้ baby
พอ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 
แต่พี่เทลร้อง
เอาไม่ใช่ไม่ใช่บีเสียงเหมือนได้ไม่ใช่นะ
ลาลาบูบูร้องเพลงหน่อยดิ
มันมีสาก
ต้นฉบับเลยอ่ะ
ไม่ไม่อ่ะคิดเอาอ่ะกีฬาให้ความสำคัญกับบีจัดเลยเนี่ยถ้าสมมติเซอร์ไพรส์มาเนี่ยเขินนะเนี่ย
อ่ะเดานะพี่เทลว่าพี่ชนะจะซื้ออะไรมา
อ่ะกูกูแบบพูดตรงๆนะขั้นต่ำไม่ ประมาณเกินห้าพันอ่ะอ่ะ
เออ
ไม่แต่แต่บีว่าไม่ว่ะเพราะ
คือมากกว่าให้พ่อให้แม่เอาง่ายๆ
ไม่พูดอะไรอ่ะ
แม่ให้ดอกไม้ช่ออะไรวะสามร้อยอ่ะสามช่อร้อยอ่ะ
อ๋อลองบีลองเดาดิคิดว่ากีฬาซื้ออะไรฮะ
บีว่าไม่น่าซื้อแบบคิดเราอ่ะเดี๋ยวพาเดินไปซื้อก็ได้แต่ว่าไม่น่ามีเซอร์ไพรส์
อยู่ได้ไง
มีชัวร์
ก็คิดเราบอกคิดเราส่ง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 แชทมาแล้วก็อะไรก็ไม่รู้อ่ะบอก
พนันไหมพนันไหม
ตอนแรกคิดเราบอกจะส่งเร็ว
พนันไหมพนันไหมอ่ะเงินในเกมช่วงนี้
แล้วแล้วถ้ากีฬาเซอร์ไพรส์มานี่บีจะพอมีใจให้กีฬาไหมเนี่ย
ฮะ
ไอ้ลาบูบูมึงไปยุ่งกับชีวิตเขาทำไม
เออไอ้เหี้ยมึง
ไม่คือคือ
เดี๋ยวว่าพี่
มึงแหละมึงจะเลิกเสือกชีวิตเขาวะ
ไม่บีบีต้องเข้าใจก่อนคือพี่เป็นคนขี้เสือกประเด็นอะ
ไม่เป็นไรพี่
เพราะว่าอ่ะเวลาเวลาคู่รักพี่เนี่ยเวลาพี่อยู่กับแฟนเงี้ยมันก็ชอบมีแบบเนี่ยไอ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 ด่างที่ชื่อคีระเนี่ยมันชอบมามาถามนู่นถามนี่พี่ตลอดเลยพี่ก็เลยแบบอยากถามบ้างไงพี่ไม่ได้เออพี่
ลา บูบูมึงเก็บมึงเก็บกดนะเนี่ย
กูไม่ได้เหมือนป้าข้างบ้านมึงเข้าใจไหมกูมาถามตรงๆกูไม่ได้นินทาไงมึงเข้าใจปะ
เออ
เออ
มันควรถามไหม
ควร
ยังเห็นเป็นควรอยู่เนาะ
ไม่คือกูมองว่าคีระกับบีเนี่ยมีความเป็นแฟนกันสูงมากเพราะเคมีตรงตรงกันเยอะ
มีความเป็นแฟนกันสูงมากมีความเป็นแฟนกันสูง
เมื่อกี้ แล้วเมื่อกี้กูพูดอะไร
ก็มีความเป็นแฟนกัน
ก็ถูกแล้วไงโง่
มีความเป็นแฟนกันถูกมาก
มีความเป็นแฟนกันสูงมากก็คือเข้ากันได้ไง
มีความเป็นแฟนกันถูกมาก
เหมือนมึงงงอ่ะบียังไม่งงเลยงงงงไหมบี
ไม่งงไม่งง
เออมึงโง่
มีความเหมาะสม
มึงโง่
เหมาะสมในการเป็นแฟนกันสูงมากงี้หรือเปล่า
ไม่มึงโง่
กูงงกับตั้งแต่ผู้หายใจไม่สะดวกแล้วไอ้เหี้ย
นานๆแล้วโง่แล้วบีมาทำอะไรเนี่ย
ก็คือไอ้นี่เพิ่งทำงานการบ้านเสร็จก็มาคลายเครียดเล่นเฉย
ทำงานบ้านบีบีบีอยู่มอไหนแล้วเนี่ย
มห้าครับพี่
เอาไปถามเขาอีกเอ้า
โรงเรียนอะไรอ่ะเผื่อพี่ไปฝึกสอน
โมโมโม
เหี้ยต้องต้องตีดีนะเหี้ยหน้าหมูไอ้สัตว์
โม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 เมียเมียไม่อยู่ใจเย็นเก็บเก็บเก็บทรงหน่อยมู
จริงใจเฮียอะไรกูกูกูรักเดียวใจเดียวครับกูอยู่กับเมียดีครับมีความสุขดีบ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 ีไอ้นี่เขาเรียกอะไรวะวันเกิดวันไหนเดี๋ยวพี่ให้ของขวัญวันเกิดเอาไอ้ดีอะไร
เว้ย
เอาดี
เออดีละ
โอเลยโอเลยเลขอะไร
ๆหนึ่งศูนย์เก้าเก้า
ไม่ต่ำกว่าห้าแสน
อันนี้เค้กวันเกิดนะเก็บไว้
โอ้ยเหี้ยเป็น
เซเว่นเส้นเซเว่นเส้นเซเว่นเซเว่นเส้นเก็บไว้เก็บไว้
ของแพงด้วย
เซเว่นเส้น
นึกว่าน้ำเต้าหู้แบบ
กินหรูกินหรู
เฮ้ย
วันเกิดบ้านไหนมึงไว้จนได้น้ำเต้าหู้
อันนี้ปลาปลานี่ปลาตัวนี้โอ้แพงนะเอาในทะเลตกยากนะ
เออหมูหมู เอ็น ดี อาร์ หมู เอ็น ดี อาร์ เอ็น ดี อาร์ ที่ไม่ได้หมายชื่อแก๊งอะ มันถึงแย่งเมียชาวบ้านอ่ะ
ว่าคืออะไรอ่ะ
เอา
พี่หมูพี่หมู
เรื่องเงี้ยพวกผม
ดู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 ช่องกูแล้วดูในแชทโทรศัพท์ที่มันส่งมาให้กู
นะ
ไอริวส่งมา เมียไม่อยู่ห้าวันเอาสุดเลยนี่หว่าศาสนา
กูโดนใบแดงขอ
ศาสนาไอ้เหี้ยอะไรวะคืออะไรวะศาสนาอืมมันมีตาเปล่าวะเหมือนมันไม่มีตา
ภาพไม่โหลดโทษภาพไม่โหลด
เนมามันมีตาเปล่าวะ
อ๋อภาพไม่โหลดภาพไม่โหลด
หลายรอบแล้ว
เห็นยังพี่หมูเห็นยัง
เห็นแล้วมันส่งมาให้เมื่อวานไง
คืออะไรวะอันนี้คืออะไร
ไม่รู้มันมันใส่ร้ายทราบขัดขาแล้วนะ
คืออะไรมีคิดอะไรกับพุดดิ้งอ่ะ
หืมไม่มีนะ
คิดอะไร
ใจแบบเอาจากใจจริงๆเลยนะ
เออ
กูอยากให้เขาเต้นไอ้ emergency ให้ดู
คืออะไร
Emergency คืออะไร
คืออะไรวะ
มึงมึงไม่รู้จัก
คืออะไรวะ emergency
คืออะไร
ไอเดียวมึงไม่มึงมึงมึงไป search ใน TikTok
บีเต้นเป็นไหม
อะไรกูลอง search ไปนึง emergency เหรอ
Emergency
ไอหมูไอหมูแล้วมึงไป
Emergency อะมึงลอง
มึงไป
คนดู
กูเห็นมึงไปอุ้มใครเขาแล้วเขาแบบมีคลิปหวานๆ
คืออะไรวะ
อะกูเห็นอะ
ว่าคลิปมันหวานคืออะไรครับ
มึงไปอุ้มใครเขาอะแล้วเสียงเมียเข้าอะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
อ๋อพี่อุ้มไดไดมอนเทสอะนะ
เออฮาจัด
ไอ้หมูมันส้นตีนนะเว้ย
กูเห็นละกูเห็นละ
ไอ้หน้ามันเหมือนหมูไอ้ตัวละครจีนเลยว่ะ
อ๋อ เพลงนี้เหรอ
อ๋อไอไอแบ็คมีอาการเหรอไอแบ็คมีอาการเหรอหึงหวงเหรอ
เออวันนั้นวันนั้นเขายังถามหาแบ็คอยู่เลยอ่ะ
อะไร
เออเคย
เขาบอก
ถามหาอยู่
เขาบอกว่าไอหมูเสียงหล่อไอแบ็คมีอาการเฉย
ถามกูอะ
อ่ะฮะไม่ผมมีอยู่แล้วพี่หมูอะผมยอมพี่หมูอะ
มันมันวัดกันยากอะเรื่องวาสนาพี่พูดตรงๆนะ
เออเอาผมเอาผมขนาดขนาดพี่ยังไม่พยายามพี่เขายังนี้พี่เลย
เออ
แม่งหล่อจัด เทลดูอะไร
ไอเดียวมันดู emergency กูหรือเปล่าวะ
ลาบู
ไอ้เหี้ย
ลาบูบูหื่นไอ้เหี้ย
ตัวซีเขียดเหรอ
เพลงนี้เหรอเพลงนี้เหรอ
เทลเทลเทลบ้าไปเทล
ไม่กูดูเอง
เวลาเป็นผู้ชายมึงเลื่อนทำไมอ่ะ
เอาใครจะดูอ่ะ
สงสารแอลสงสารแอล
หน้ามึงอ่ะมันไปคืนดีกับวินดี้อ่ะเดี๋ยวไอ้โง่
โอ้โห
สงสารแอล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 
ทะเลาะกับ
สงสารแอล
น้องวินดี้เหรอ
เออมันทะเลาะกันเทพมาหน่อยไม่อายเทพมาหน่อยมันทำน้องวินดี้เสียใจ
ไม่มีครับไม่มีครับพี่ไอมันมั่ว
เฮียน้องเขายังเด็กยังไม่บรรลุนิติภาวะเลย
เออจ้าไม่มีครับพี่ไฮ
อะไรแบ็คทะเลาะกับวินดี้อีกแล้วหรือ
อุ้ยเอาแล้ว
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
มาทางบ้านสองมาแล้ว
ไม่ไม่มีครับไม่มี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 
บีก็ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเหมือนกันนี่หว่า
อะไร
เหมือนพี่เทลไง
เออคล้ายกันเนี่ยอยู่กันได้นะ
น้องบีไปกินตีน้อยหรอ
อุ้ย เดี๋ยวพี่เนมาไปด้วยเอาลายเซ็นไหม
น้อยเลย
น้องบีบีไปกินตีน้อยกับ กับคีระเหรอ
ไม่ได้ชวนเลยคีระไม่ได้พูดเลย
เอาเหรอ ใครมันพูด
ไม่แต่ไม่แต่พี่ลาเวลามันบอกอยู่นะว่ามันอยากกินตีน้อย
แล้วมันแล้วมันมาเรื่องนี้ได้ไงวะงง
ไม่แต่ว่าคีระบอกอะไรอะไรดุดุกี้อ่ะ
อ๋อพี่รัชจะพาไปกินดุกี้
อ๋อที่ฟิวเจอร์ป่ะที่ฟิวเจอร์
ของของเกาหลีอ่ะพี่มันเป็นพวก
อ่าเกาหลีเหรอ
ตาบกกีอ่ะ
อ๋อบีชอบกินอาหารเกาหลีเหรอ
ไม่อร่อยเลยนะจะบอกให้กูไปกินวันนั้นอ่ะ
ไปกินกับใครไปกินกับใคร
ไปกินไก่ล้าไง
ไม่ก็คิดเรา
อันนี้ไปกินกันตีจุ้งนะ
เลยอร่อยอร่อยมากบีก็ไม่เคย
ทำไมกูกินแล้วมันอ๋อแสดงว่ากูกินไม่เป็นแน่เลย
อ๋อเป็นอาหารเกาหลี
ไม่
กูกูกินเป็น
ไม่พี่ไอ้สสภาพเรากินนี่นะพวกก้อยซอยจุ๊อะ
เออพวกซอยจุ๊อะน่าแดกแดกได้อยู่
เออกินไม่ค่อยแซ่บเลยว่ะอย่างนั้นอะ
ไปดีกว่า
ใกล้ๆกูเลยทีนี้ขอไปดักมีคนบอกใกล้ๆกูเลยเดี๋ยวทีนี้ขอไปดักเลยนะ
เปล่าไม่ได้ไม่ได้ไปฟิว
เว้ยอันนั้นไหนบอกไม่รู้จะไปไหนกันนะ อันนี้หมกนะเนี่ยหมกนะเนี่ยหมกนะเนี่ย
หมกหมก
หมก
มันไกลไป
รู้สถานที่แต่ว่าไม่รู้ว่าแบบเออ
มีอยู่กรุงเทพเนี่ย
จะไปเดินตรง
อยู่โซนไหนอยู่โซนไหน
จะไปถามทำไมล่ะเทล
แม้แต่ที่เราคุยกันตอนกลางวันนี่มีขับมอเตอร์ไซค์ด้วย
กลางเมืองกลางเมือง
เดาได้ไหมเดาได้ไหม
พี่คีระบอกว่าจะพาบีบีนั่งวินคีระบอกเงี้ย
เดาเดาเดาได้ไหมบี
ดูได้เลย
เน็ตเน็ตก็ไม่มีนะ
เน็ตก็ไม่มีบอก
เดาเดาง่ายพี่เทลก็พูดไปแล้ว
อะไรเคยพี่อะไรพี่เคยเดาถูกด้วยเหรอ
มึงพูดไปแล้ว
รังสิตอ่ะ
พูดไปแล้ว ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่บอกกลางเมืองกลางกรุงเทพอ่ะ
อะไร แล้วกูพูดตอนไหนอ๋อสยาม
ไม่รู้
เออไม่รู้ไปว่าใช่
สยามเป็นที่เที่ยวนะอ่ะบอก
เดี๋ยวก็รู้พิกัด
เฮ้ย
วิบวิบวับวับอ่ะ
เบกวิบวิบวับวับ
เยส
ไม่พี่ว่าพี่ว่าจะไปทำคอนเทนต์ที่สยามนี่แหละ
ไปไหม ไอ้ที่ถามว่าชื่ออะไร
กูอยาก
ชื่ออะไร
กูอยากไปแบบนั่งขอทานที่สยามบ้าง
ไปคุยกับที่สยามเป็นภาษาจีนเหรอ
มีคน ไม่แบบกูนั่งขอทานที่สยามแล้วมีคนเห็นใจพากูไปแบบถ่ายแบรนด์อะไรอย่างงี้บ้างอะ
ไอ้พรีเซนเตอร์อะ
เออเป็นพรีเซนเตอร์บ้างอะอยากเป็นผู้โชคดีบ้าง
เขาเขาถามว่าหลงหลงทางกับแม่เหรอลูก
กูบอกพ่อมันอะ เออใกล้พี่หยองเลยดิ
เออบางนา
พี่หยองเขาไปได้หมด
มันยังพากูไปกินตีน้อยอยู่เลย
เขาเลี้ยง
ได้หมดอ่ะพี่หยองอะ
เขาเลี้ยงกูคือคือกูก็ไม่ไม่ตอนไปกูไม่ได้ควักตังค์เลยเขาบอกไอ้พี่จ่ายให้น้อง
คือมาเวหล่อนะ
เออ
เขาเอ็นดูหรือเปล่า
แดกอยู่ครึ่งชั่วโมงอ่ะไอ้เหี้ย
แดกแป๊บเดียวนะ
ก็ไม่รู้รออะไรอ่ะมันกินไม่อิ่มเลย มันอิ่มไว้ไม่ชุไม่ถึงชั่วโมงเลยซ้ำ
กินแซ่บหมดละอุ้ยเอาอุ้ยขอบคุณอีกสองร้อยบาทครับน้องจันมินเอ้ยมึงเอาวีวีมึงเอาวีวีช่องกูเลยไหมเนี่ยโดนเด็กขนาดเนี้ยน้อง เอาไหมเอาไหม ขอบคุณครับน้องน้องเลิฟ อย่ารู้พิกัดนะบอกเยอะ
เทลขอพี่พี่ในเทลพิมพ์สลายไปแล้ว
ไปกตีน่ะเอามาสองร้อยเดี๋ยวกูให้
เฮ้ยพี่ไปหน่อย
เออเดี๋ยวค่อยให้กูมือมือไม่ว่างแกะเล็บตีนอยู่ เขาจะถามว่าไม่มีตังค์กลับจีน
แกะละ
มันป้ามอะ ไม่แต่แต่คีรามีเซอร์ไพรส์นะบอกก่อนนะเตรียมเขินนะ เตรียมเขินนะพี่รู้นะพี่เขา spoil กันมา
ไม่ไม่น่ามีหรอกมั้ง
มีเขา spoil กันมา
ก็คีราบอกไม่มีอะพี่เทลคีราบอกจะให้ค่ะรอบที่สอง
คีรา spoil มา เอ้า
ถ้าบอกว่ามีมันจะเซอร์ไพรส์ได้ไง
เออมันจะเซอร์ไพรส์ไหมล่ะ
อ่าถ้าบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์มันก็นี่แหละ เอาจริงนะแบงค์ดูออกนะ
ไอ้เป็ดกด sub
เซอร์ไพรส์หรอกครั้งแรก
ไอ้เป็ดกด sub เดี๋ยวนี้เลย
แล้วถ้ามันไม่มีล่ะ
มียังไงก็มีคีราชอบอะไร
แต่งตัวมาแล้ว
ถึงมันจะไม่แบบไม่ได้ยิ่งใหญ่แต่ก็ว่าทำด้วยใจ รอดูเลย
เอออ่ะให้เดาไหมเบไอ้บีชอบอะไรให้เดาไหม
พวกน้ำหงน้ำหอมชัวร์เลย
คายเบบี้
ใครเบบี้หรอกองสุ่มลาบูบูเปล่า
อ่ะพี่เดาถูกไหมบีชอบคายเบบี้
เป็นพิธีหรือเปล่า
ใช่แต่ว่าคีราส่งมาให้ดูแล้วนะว่าแบบ
อุ้ยขอบคุณครับน้องขอบคุณครับขอบคุณร้อยบาทครับน้องเลิฟไอ้จันมิน
อะไรคายเบบี้อะไร
รอบสุดท้ายแล้วเหรอน้อง
คีราไม่สั่งแล้ว
รอบสุดท้ายแล้วเหรอน้อง
ชัวร์สั่ง
ทรงนี้สั่งชัวร์
รอบสุดท้ายแล้วเหรอน้อง
ไปถึงน่าจะไอ้นี่หมดอ่ะ
เอางี้บีชอบอะไรเอาเอาบอกตรงเนี้ยตรงเนี้ยไม่มีคีราเลยบอกมาบีชอบอะไร เดี๋ยวพวกพี่ลองเดากันเล่นๆดูว่าคีราซื้ออะไรให้ อ๋อชอบกิน
อันนี้น่าจะได้น่าจะนี่อยู่แล้ว
ไม่
จะพาทัวร์
ชอบอะไรหรอ
อ๋อพี่ดู
ไม่รู้
พี่ดูแก้มก็น่าจะรู้อยู่
เครื่องสำอาง
ใช่เครื่องสำอางกับน้ำหอม
เออแฟนแฟนกูว่าเป็นนะเว้ยแบบแบบคิดอะไรไม่ออกให้ซื้อเครื่องสำสำอางให้ถ้าแบบอยากซื้ออะไรให้
น้ำหอม
ชอบสร้อยชอบเครื่องสำอางเนาะเฮ้ยมาแล้วเว้ย
เฮ้ยมาเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเว้ยวงแตกวงแตก
ไม่เวลาเวลาเวลาเมื่อกี้บีบอกชอบเครื่องสำอางกับสร้อย เอาแล้วไอ้นี่คิดแล้ว
พูดกันหน่อยครับพูดกันหน่อย ยืนมองตากันแม่งสื่อสารกันทางมองตาอีกอะ
อะไรคุยดิสกันเหรอ บีคุยดิสกันทำไมอ่ะบี
ไม่
อยู่ในเมืองนะคุยดิสทำไม
ไม่คุยกับบีเลย
เป็นอะไรอ่ะ แล้วทำไมไม่คุยอ่ะงอนอีกอ่ะ เป็นไรงอนทำไม
ก็เงียบเงียบอย่างเดียวเลยคุยแต่กับครูอะไรไม่รู้
ครูบาสเหรอ
คุยอยู่นะคุยตลอด
ไม่แต่เมื่อกี้บีชอบบอกว่าชอบเครื่องสำอางกับสร้อย
แอนโดล่า
ได้ยินแล้ว
ไอชื่อเจกถามแค่นี้ว่า
แอนโดล่ามันไม่แพงนะกำไรข้อมือ
เออเล่นเล่น
ใส่ชาวของอันก็ตกสี่พัน
เล่นครับเล่นเล่นโดให้หน่อยครับถ้าแตกสล็อตจริงโดให้หน่อยเอา
ไม่แพงไม่เกินใจ
นี่
นั่น
จะไปนอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นสาย
เยี่ยม
เตรียมตัวไปซื้อของกระเป๋า
ไอ้นี่เอางี้ครับคุณกีฬา คุณพกบัตรประกันไหมครับ
ไม่มี
โอ้คุณไม่พกเลยเหรอครับ เป็นอะไรครับ พกบัตรประกันไหมครับ
พ่อมึง
พี่แบ๊เทคของไหมพี่
มึงนี่เหี้ยคนจริงๆเลยนะไอ้เหี้ยเด็กแบบประกันเหี้ยอะไรของมึงไอ้เหี้ย
บีไม่รู้หรอก
เออไอ้เหี้ยทุเรศเขารู้น่ะ
รู้อะไรรู้อะไร
บัตรประกันคืออะไร
กล้าเบิกรถให้พี่ยืมไหม
นั่นไง
อะไรแบงค์มึงเป็นอะไร บัตรบัตรประชาชนไงบี
พี่จีนบัตรประกันคืออะไรบอกหนูมาเดี๋ยวนี้
บัตรประชาชนไงจ๊ะ
ยายายา
บีไม่พกบัตรประชาชนเหรอ
พกสิ
เออก็นั่นแหละ
เจ๊กไงร้านไอ้เจ๊ก
มันเป็น เอ เค เอ อ่ะรู้จักปะ เอ เค เอ อ่ะแสลงอ่ะแสลงอ่ะเอ้ยเพื่อนพกบัตรประกันเปล่าเพื่อน เดี๋ยวสนามบินเขาตรวจนะอะไรเงี้ย แสลงแสลง